32 ธันวาปีก่อน ผู้หญิงกับผู้ชายบางคู่ก็พอดีกัน แต่บางครั้งผู้หญิงกับผู้ชายก็ไม่เข้าใจกัน เพราะคนบางคนชอบทำตามใจตัวเองแบบ
สุดๆ
ที่โทรออกอะเบอร์เรานะ
เราไม่ได้ขอ
เอานะเธอขอเราให้อะปลายทางมันก็เหมือนกันนั่นแหละ
เดี๋ยวนะ นาย แก มึง เป็นใคร
ถ้าไม่จำเป็นอะหลัง4 ทุ่มอย่าโทรมานะ
โอ้ ยม มึงไม่เอากูขอนะ ผู้ชายแบบนี้อะโลกส่วนตัวมันเยอะ มึงอะเอามันไม่อยู่หรอก
ทั้งวงเป็นคนเดียวเนี่ยเหรอ
มีสองคนครับ เป็น duo band ครับ
แต่งตัวเนี่ยแล้วรองเท้าก็ใส่คนละสีเนี่ยนะ
มันเป็นสไตล์ครับ
หมายความว่ายังไง
ผมเป็นอินดี้ครับ ผมทำตามใจตัวเอง ไม่ทำตามใจใคร ผมไม่เน้นขายครับ
ไม่เน้นขายสบายแล้วล่ะกู
พ่อเจอสาวมา เห็นแล้วหัวใจเต้นแรง
ไปซ้ำเขามาหรือยัง
เพิ่งเจอเขาผมจะไปคิดอย่างนั้นได้ไง
ทำไมไม่ซ้ำเราลูก การซ้ำกันเนี่ยมันเป็นศิลปะ ไปกลับไปซ้ำเขา
ป้าไอ้เขมไม่ได้อยากได้ร่างกายเขาหรอก
กูอยากได้วะ
นั่นไง
คนเตนทั้งพ่อทั้งลูกอะ
แกเคยเจอคนที่มันแบบแปลกจนแกต้องคิดถึงมะวะ
มึงคิดถึงมัน มึงมันเลว อีผู้หญิงใจง่าย อีชายร่างกายเปลือง มึงทอดสะพานให้มัน
ฮะ อะไรของมึงเนี่ย
ว่าจะชวนกินข้าวอ่ะ
ฉันขี้เกียจไปอ่ะ นายไปเหอะ
เราไม่ได้ชวนไปไหน เราชวนกินข้าว เราทำข้าวมาเอง กล่องหนึ่งให้เรา อีกกล่องหนึ่งให้เธอไง
แม่หนูว่ามันเกินไปแล้วนะ
เกินไปยังไง
เกินมาคนนึง
กูจะฝากของไว้เพื่อนเขาหน่อยได้ปะ
อะไรวะ
เข็มกัดรูปหัวใจ เขาคือคนที่พอดีสำหรับกูนะเว้ย ฮะ โคตรอยากเจอเลยอ่ะ กูอยากโดนอ่ะ เฮ้ย
อาจารย์แนะแนวแนะนำให้ไปบวชใครไม่เข้าใจ ก็ไม่เป็นไร แค่เธอเก็ตฉันก็โอเค
เราจะมาบอกเธอว่า ถึงหน้าตาเราจะหล่อสู้ไม่ได้อะ แต่หัวใจเรา หล่อมาก
Sudked สเลดเป็ด
คนนึงก็เรียกเด็กแว้นคนนี้ก็เรียกเด็กแว้นทีหลังเรียกเด็กแว้น กูคือวีรบุรุษนักบิดเว้ย อย่างนั้นเว้ย เฮ้ยตีรองเท้าแตะ
และคุณจะหลงรักคนที่ใช้หัวใจพูด
กรุณารอชมภาพลับในอีกสักครู่
เนี่ยนะ
มองไปข้างหน้าไว้
แล้วไง ไม่มีใครรู้
เฮ้ยกูลืมไอ้เหี้ยเอาใหม่
ผมเป็นหนี้ครับ ผมทำใจตัวเองผม
ทำใจตัวเอง เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
กูไม่เน้นขาย
เฮ้ยเฮ้ยลิ้นแม่งพันกันด้วยไอ้เหี้ยไม่ต้องพูดว่าผมก็ได้ตรงไม่เน้น
กูไม่เน้นขาย
ผมเป็นอินดี้
มึงต้องพูดพร้อมกับมันเลย
เออรู้แล้วกูได้ยินว่าผมเป็นหนี้ครับ เฮ้ยจริงๆเมื่อกี้กูได้ยินกูจะขำแล้วเนี่ย
สองสาม
ป้าไอเคไม่อยากได้ร่างกายของเขาหรอก กูต้องพูดเลยเหรอเอา โอ้ยเอาต่อเลยแล้วเดี๋ยวจบที่กู
ไม่เป็นไรครับ เป็นสปอยเฉยเนาะ
เฮ้ยต้องเป็นวีรบุรุษ
เฮ้ยกูกั้นไม่อยู่จริงๆ กูกั้นไม่อยู่จริงๆ
เออแม่งเนียนว่ะ
เอายังเอาเฮ้ยหันแล้วมึงดูหัน ให้หมดหายหมดมีกูคนเดียว
ให้แม่งแฟนทิ้งทั้งปีเลยสัส
มีกูคนเดียวนะมีกูคนเดียวหันกลับให้หมด
เชื่อไหมพอกูพูดปุ๊บหันมาหัวเราะกูอีก
มึงก็อย่าพูดสิ
เอ้าไม่ให้กูพูด ลิปซิงไม่ได้เหรอ
เฮ้ย เดี๋ยวมาเสียงมึงอีกทีนึง
มึงไม่มาถามกู มึงไม่มาถามคนนู้นก็เรียกเด็กนั้นคนนี้ก็เรียกนั่นนี่เชี่ยมึงขำกูอีกแล้ว
การมึงถ่ายแล้วมึงต้องไปจับ
กูขอโทษเอาไว้
หันหน้าไป
Sudked สเลดเป็ด ซีนเด็กแว้น เทคหนึ่ง
คนนั้นก็เรียกกูเด็กแว้นคนนี้ก็เรียกกูเด็กแว้นทีหลังเรียกกูเด็กแจ๊ เอาใหม่
Sudked สเลดเป็ด ซีน 1 เทค 2
คนนึงก็เรียกเด็กแว้นคนนี้ก็เรียกเด็กแว้นทีหลังเรียกเด็กแว้น กูคือวีรบุรุษนักบิดเว้ย
Come like it, come like it, come like it, boy. Make it, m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 ake it, boy. Make it, make it home, make it, make it home, make it, make it, boy. Make it, make it home, make it, make it home.